เฮ้ยแล้วเสื้อผ้ามันไหนวะ เสื้อมันไปไหนหมดแล้ววะ
ไม่รู้พี่
หมิง เฮ้ยจำไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวไปมึง ทุกคนขัดจำผมไม่ได้นะ หมิง หมิง ข้าเองอาจารย์ดุงจำได้ป่ะ ดูดีๆ อาจารย์ดุงเนี่ย เห็นหน้าป่ะ อาจารย์ดุง จำได้ป่ะ
ทุกคนเหมือน จำอาจารย์ดุได้นะทุกคน
จำได้ยัง เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้ ลูกศิษย์ของอาจารย์เอง
ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านกันเลยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจร์นะทุกคนก็วันเนี้ยทุกคนจำโลที่ผมเคยมาจับสมิงได้ไหมทุกคนก็วันเนี้ยทุกคนผมจะกลับมาดูสมิงอีกครั้งนะทุกคนที่มันเคยทำร้ายผมนะทุกคนก็วันเนี้ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับทุกคนได้มากับอาจารย์ดุงนะครับทุกคน
ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องนันท้าพิสูจร์ด้วยครับผมเพราะในค่ำคืนนี้ สมิงตัวที่ผมเคยถูกผมทำร้ายแล้วก็ทำร้ายผมหรือว่าจงเวรจงกรรมพันว่างหรือว่าใครต่อใครเนี่ยแต่ว่าผมซึ่งมาช่วยชีวิตเขาแล้วก็เอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมเดือดร้อนมากจะให้ไปปรับไอ้หมอผีนั้นซึ่งของดีของอาจารย์ผมก็ถามว่าใช้ได้ไหมผมจะไม่ใช้เวลาที่จำเป็นถึงคัดเสียชีวิตของผมเนี่ยผมต้องเอามาใช้แต่อันนี้แค่ไอ้หมอผีบ้าๆบอๆเนี่ยเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไป เรียกสมิง แล้วก็เราจะไปฝั่ง พม่าไปปรับหมอผีกันนะไม่รู้ว่าน้องมันจะไปพี่ป่ะ โอเค
ไปกันเลยทุกคน นี่นะครับทุกคนผมจะให้พี่ดูเดินนำหน้าผมไปนะทุกคน
สมิงตัวที่ ซึ่งช่วยชีวิตแกเอาไว้
ก็วันเนี้ย ผมก็มากับพี่ดูทุกคนผมก็อุ่นใจด้วยนะทุกคน
แต่ตอนนี้ ผมต้องอย่างนี้นะ
เพราะผมมากับคนมีวิชาผมนะทุกคน
จะไป ฝั่งพม่านะแต่ว่าอันนี้อยู่ฝั่งกะเหรี่ยงหรือว่า
ผมก็ไม่ต้องกลัว แล้วทุกคน วันเนี้ยผมจะมาดูสมิงที่ พี่ดูจับรอบน้ำได้นะทุกคน ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอสมิงกันไหมทุกคน ดูบรรยากาศด้วยทุกคน ค่อนข้างวังเวงไปด้วยนะทุกคน ก็น่ากลัวอยู่นะ
ผมขอเอาสมุนนี้นะทุกคน ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาจะจำผมได้ผมไม่รู้นะผมหายไป2-3 วันเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ตอนนี้ ไอ้หมอผีคนนั้นมันเริ่มออกอาละวาดใหญ่นะ อาจจะของดีครับที่ผมทำร้ายเขา เขาอาจจะแบบได้ของดีมาจากเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน
นี่นะทุกคนเราก็เดิน ไม่รู้เหมือนกันพี่ เสียงดังมาจากข้างในเปล่า หมาก็ได้ยินได้เสียงนะทุกคน ทุกคน รากไม้ก็เยอะพอสมควรนะทุกคนน่ากลัวด้วยทุกคน
อันนี้ ผมตอนนี้ผมว่าจำได้นะเราต้องเดินเข้าออกทางไหนนะเนี่ย ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวนะ แต่ผมกลัวว่าเขาจะจำผมไม่ได้เขาจะ โจมตีผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้
ทุกคนครับจำรอยต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมทุกคน ที่สมิงมาทำร้ายนะทุกคนที่สมิงมา ฝากเขี้ยวมันไว้นะทุกคน ทุกคนจำที่ตรงนี้ได้ไหมทุกคน ที่ผม มาจับสมิงกับอาจารย์ลูกเขาที่แล้วทุกคน ที่เขาได้เสร็จ หุ่นพยนต์หรือกุมารทองของเขานะครับทุกคน จำได้ไหม อันนี้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของ สมิงเลยนะทุกคน
ตอนนี้ผมยังไม่แจ้ง
บริเวณแถวนี้เลยทุกคน
ตั้งชื่อให้เขานะก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่า
เราต้องเดินไปตรง
ต้องบังแล้วเขามุด
ใต้ห้างอีกนะทุกคน ห้างก็อยู่ไกลพอสมควรนะทุกคน เราก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วแหละ
หมิง หมิงเอ้ยหมิง อาจารย์ดูอาจารย์ดู อาจารย์ดูไอ้คุณนา อาจารย์ดูมาแล้ว คนผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ ที่เดิมหรือว่านั่นหรือเปล่าเขาจะ รอผมหวังจับผมหรือเปล่านะ
วันนั้นยังทำร้ายพี่แฟงอยู่เลย
รอบไหน
รอบที่พี่แฟงมาพิสูจน์
อ๋อ
เขา
แต่ว่าไม่โคไม่ไอ้นี่
ใช่ได้เขายังจำเขาคิดว่าพี่ดูแล้วมั้ง
เขาคิดว่าเป็นพี่ใช่ไหม ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มากับน้องๆนะ ซึ่งน้องชายผมแท้ๆนะ ตอนนี้ แล้วก็ผมก็ลำบากนะต้องขอโทษพี่ๆ FC ทุกคน
ทางก็ค่อนข้าง
เดินขึ้น
ลำบากอยู่นะทุกคน
ตาหน้าเดินต้องเดิน
ดูทุกคน เราต้องเดิน ลุยป่าด้วยนะทุกคน ทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคนแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ พี่ดูก็เดินยังไม่ถึงนะทุกคน
ต้องใช้เสื้อเขาจะ ได้ยินเสียงผมว่าเขาจะออกมาแล้วว่าเขาช่วยมารบกวนเขา เยอะมีกาแฟก็มารบกวนหรือว่า บางคนก็มารบกวน
นะทุกคน
หมิงอาจารย์ดูเองเด้อ อาจารย์ดูเฮ้ยหมิง หมิงเอ้ย
ไม่รู้สมิงอยู่เปล่าทุกคน อันนี้ก็พี่ดูว่าพามาตามหาสมิงนะทุกคน
อาจารย์ดูเฮ้ยโอ้
ที่พี่ดูจับเป็นบริวารเลยนะทุกคนสมิงตัวนี้ก็ ไม่กล้าทำ
ได้เวลาที่ต้องเอาเองไปฝั่งพม่าแล้ว
พี่ดูว่าจะมาจับตัวสมิงเพื่อเอาไปไว้ฝั่งพม่านะทุกคน
มาช่วยเองไว้อ่ะ หมิง จำอาจารย์ดุงได้เปล่าอาจารย์ดุงไปช่วยไว้อะ
อันนี้เราก็เดินหาสมิงอยู่นะทุกคน
อย่ารออย่ารอ
ไม่รู้
คนอย่าเรียกนะผมโพสบอกข่าวด้วยนะ
เราจะเจอกันไหมทุกคน เฮ้ย เฮ้ยพี่เหมือนผมได้ยินเสียง นู่นเลย
น่าจะจำพี่ได้
ไปพี่
เดี๋ยวเราจะโพสออกมา นี่ อยู่ใต้ห้างกันปะ
ในอยู่ใต้ห้างนะ
เนี่ย
ทุกคนตอนนี้ก็เราจะถึงห้างกันแล้วนะทุกคน เดินมาไกลพอสมควรนะทุกคน ไหนวะ เฮ้ยเหมือนผมได้ยินใต้ห้างไงพี่เดี๋ยวพี่ ตอนนี้ทุกคน
เดี๋ยวแล้ว บอกมา
เสียงคล้ายๆสมิงพี่
เนี่ยข้างอยู่นี่
ไปพี่
นี่มันไฟไหม้นะทุกคน
เฮ้ยเหมือนมันน่าจะเป็นบนภูเขามั้ง
นี่ อาจารย์ดุงเด้อ โอ้ย
ไหน
เจอละเจอละเจอละ
เจอยังพี่
เขาน่าจะจำผมได้ เดี๋ยวมันนี่เขาไม่ทำร้ายนานเลยนะ เจอพี่เด้อ
เคพี่ เฮ้ย
มิงอาจารย์ดูอาจารย์ดู เฮ้ยอาจารย์ดูเอง อาจารย์ดูอาจารย์ดู เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเสื้อผ้ามันไหนวะ เสื้อมันไปไหนหมดเลยวะ
ไม่รู้พี่
มิง เฮ้ยจำไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวไปมึง ทุกคนเขาจำผมไม่ได้นะ มิง มิง ข้าเองอาจารย์ดุงจำได้ป่ะ ดูดีๆ อาจารย์ดุงเนี่ย นะ เห็นหน้าป่ะ อาจารย์ดุง จำได้ป่ะ
ทุกคนเหมือน จำอาจารย์ดูได้นะทุกคน
จำได้ยัง เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้ รู้สึกของอาจารย์เอง เดี๋ยวกูบอกเปล่าฮะ อย่า ไอ้นี่ถึงเวลา ข้าจะเรียกเองนี่ละ เองไปกับข้าไหม ไปปรับไอ้หมอผีไปเปล่า ฮะเร็วเหรอแล้วปลายหมอผี
ทุกคน
คน
อาจารย์ก็
ตอนนี้ผมบอกว่าไปปรับไอ้หมอผีนะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนั่งคุยกับเขานะ
เหมือนอาจารย์ดูจะเรียกสมิงไปปรับหมอผีฝั่งพม่านะทุกคน เฮ้ย
บ้ามาวะบ้ามาวะอย่าไปทำ
ทุกคนผมจะตั้งกล้องไว้นะทุกคน
อะไรเฮ็ดด้วยอย่าเฮ็ดด้วยอย่า มาขอโทษ ไม่ทราบไปเบื่อเจ๊ นี่นะทุกคน ผมจะนั่งคุยกับเขานะ ในปลาหมอผี ฝั่งพม่าเธอเป็นมีก้อน
ใจพี่ดูเขาไป คุยกับสมิงนะทุกคน
เห็นไหม
เขาจะชวนสมิงไปปั๊มหมอผีฝั่งพม่านะทุกคน
มีเนี่ย จำได้ปะเดี๋ยวดูหน่อยป่ะเดี๋ยวน้องอบัตอันมีเมีย ทุกคน ถามว่าได้กินอะไรไหมเขาบอกว่าได้กินอยู่แต่ว่า ผมเคยบอกกับเขาแล้วว่าอย่าไปกินพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรนะ พยายามให้เขาหาดื่มน้ำแล้วก็หากินพวกใบไม้หรือว่าหยวกกล้วยหรือว่ากล้วยป่านะทุกคนเพื่อว่าชิมกับเขา แล้วน้องอ้อนเนี่ยมาสู้มาซาหรอ
อืม อืม จริงอะ
อ๋อทุกคนเขาบอกว่ามิสเตอร์แฟรงค์เคยมาถามเขาอีกรอบนะมาให้มาละ
ไอ้ชื่อเตี้ย
อ๋อมาพูกทุกคนมาพูกอีกรอบมึง
เอาเชือกอาคมมาผูกไงพี่
อ๋อมาพูกอีกรอบมึงใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรตอนนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ดุงแล้วเดี๋ยว เอ้ยอย่าตะกี้แม่มึงตามหมอ พรุ่งนี้ทุกคนพรุ่งนี้ผมจะ พาสมิงเนี่ยแต่ว่า ผมว่าเขาน่าจะทำให้กินพวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรนะ เขาน่าจะกลายเป็นเหมือนคนปกตินะผมรู้สึกว่าดูกล้ามเนื้อเนี่ยผมสามารถมาคุยกับเขาใกล้ชิดได้นะทุกคนเมื่อก่อนนี้ทำร้ายผมเนี่ยแผลผมเนี่ยเบื่อเลยนะตอนนี้ ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าติดเชื้อแบบว่าเราต้องใช้แอลกอฮอล์แต่ว่าถามว่าหายยังต้องเย็บอย่าง12 เข็มนะทุกคนตอนนี้หายดีแล้วก็ทำร้ายผม ผมก็เคยทำร้ายเขา บางคนบางมาทำร้ายเขานะทุกคนตอนนี้ผมก็จะไม่ทำร้ายเขาเราต้องเป็นมิตรกันให้ได้ เพื่ออยู่ในโลกใบนี้ให้ได้นะเราต้องเป็นมิตรกันนะ ปะเก็ตดุกุดุโกเราตามมุมตามหมอ
อืม
แล้วทุกคนตอนนี้ก็ผมไม่ใช่ว่าผมจะเอามาเป็นทาสหรือว่าเอามารับใช้เขานะซึ่งผมต้องเอาไปให้เขาแบบว่ารู้สึกว่าโหดร้ายแต่ก่อนผมจะไปนะผมจะไม่ให้กินพวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรนะ ผมจะมีน้ำแดงเนี่ยเหมือนเลือดเลยนะผมจะให้กินแล้วก็ไปปรับกับไอ้หมอผีคนนั้น ให้ขยี้หมอผีนั้นให้ หมดสิ้นแถวฝั่งพม่าไปเลยเพราะพม่านี่ได้ข่าวว่าเล่นของเนี่ย โหน่ากลัวมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไร แค่วันเรียนเดียว
อืม
พรุ่งนี้ทุกคนผมจะชวนขับไปแต่ว่า ก่อนไปถึงว่าอีกวันสองวันโอเคนกตุ้มน้อยยาบ้าก่อนเนี่ย อาจารย์อาเคเนี่ย
อืม
ทุกคน คำสัญญาของเราคือต้องเป็นคำสัญญานะ เพราะอะไรเพราะ
เมื่อตอนนี้พี่ดูกำลังจะผูกมิตรกับสมิงนะทุกคน เพื่อคำสัญญาของอาจารย์ดุงนะทุกคน
โอเค
สมิงตัวนี้ผมก็ยังเข้าใกล้ไม่ได้นะทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ซึ่งผมได้มาอยู่ใกล้กับ
ผมก็กลัวทำร้ายผมเหมือนกันนะทุกคน
ใกล้สุดเลยไม่มีใครสามารถมาทำอย่างนี้ คนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าล่อเลียนแบบอย่างนี้นะ เขาจะสามารถทำร้ายเราได้แต่ว่า เขาแบบ อะไร บ้ามั้ยหรอ
เสียงอะไรวะ
ไม่เป็นไร พอถึงเวลาเดียวเขาก็ต้องมาหา
เนี่ย เสียงอะไร
เสียงเหมือนระเบิดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ลองเดินไปดูกันไหมพี่ เฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคน
อะไรครับทุกคนตอนนี้ผมกับน้องนันก็อยู่นี่นะ ตอนนี้ผมได้
เฮ้ย
หนี เดี๋ยวกลับไปกับข้านะไป มานี่ เฮลเฮล
เชื่องจัดทุกคนดูดิพี่ดูเรียกมาก็มาเลยนะทุกคน
เฮ้ยเฮล มา เฮลไป
นี่ผมต้องเดินนำหน้าพี่ดูนะทุกคน
เดี๋ยว แล้วทำเป็นยังนั่น ไปอยู่ข้างหลังพี่ดิ เรียกเคไม่ต้องรีบบ้านเดียวช่วยป่ะ
ตอนนี้พี่ดูก็จะพากลับไปฝั่งพม่าทุกคน
ไป
จะเอาสมิงตัวนี้ไปด้วยนะทุกคน
เลยดิ ตอนนี้ผมกำลังจะพากลับไปที่แปลว่าหน้าปากทางที่ผมจะเข้ามานะ
สมิงก็ได้นำหน้าพี่ดูไปเลยนะทุกคน สมิงตัวเนี้ย
เลย
พอมาทีไรมันก็ทำร้ายผมนะทุกคนแต่ผมมากับพี่ดูนี้ไม่กล้ามาทำร้ายผมเลยนะทุกคน
ผมไม่ลืมไม่ความว่าอาจารย์ผมทั้งอัดผมก็เก่งทั้งอัดคนนะ
เพ
ผม
ราะพี่ดูก็มีอาจารย์
แล้วก็ผมก็
ทั้งแปดของเขาอยู่แล้วนะทุกคน เพื่อสอนวิชา
ผมไปหน่อยทุกคน
กับ พี่ดูนะทุกคน
มองดูนะ
เฮ้ย
ใครเจอไก่ป่าทุกคนเจอไก่ป่าไหม ไอ้นี่ไม่ต้องจ้อง ไปทุกคนใครเจอไก่ป่านะนู่น เจอไหมทุกคน อยู่ในพุ่มนู่นน่ะ ไอ้มิงมองใหญ่เลย ไปไปไปอย่าไปยุ่ง
วันนี้เราต้องเดินกลับอีกนะทุกคน ไกลพอสมควรนะทุกคน
เจอไก่ป่าละ
วันนี้เป็นวัน โชคดีของผมอย่างหนึ่งนะทุกคนที่ผมมาแล้วผมไม่โดนสมิงตัวนี้ทำร้ายนะทุกคน ถ้า
เลยเลย
ผมมากับ เพื่อนวันนี้มีหวังสมิงตัวนี้นี่ น่าจะเข้ามาจู่โจมผมนะทุกคน สมิงก็ไม่ได้มีตัวเดียวนะทุกคน มีหลายตัวเหมือนกันนะทุกคน
ครับทุกคนเพราะ คนหนึ่งเขารอผมนะ เขากลัวว่าผมจะมาหลอกฆ่าหรือเปล่าแต่ว่า เพราะเราเคยสาบานกันแล้วเราจะไม่ทำอะไรกัน เล็กๆเลยนี่
นี่นะทุกคน ก็พี่ดูก็มาเรียกสมิง มาได้ด้วยนะทุกคน
คนข้างในผมก็จำไม่ได้นะ
นี่เขา
โอ้ยมึงไอ้มิงเคยเดินฟังนะทุกคนแต่ว่ามันลกเราต้องเดินฟังนะ
สมิงอาจจะมุดได้นะทุกคนแต่เหล่านี้ไม่อาจจะมุดได้นะทุกคน
เอ๊ะ เฮ้ย เดินเข้ามาไป
เพราะมันเป็นแดด
เล่เล่เล่ละโอ้เขาวุ่นวายมากเลย
ดงหนาม โอ้ทุกคนวิ่งไวมากมองแทบไม่เห็นนะทุกคน
หายไปแล้ว เดี๋ยวนะ เขาน่าจะไปรอเราเนี่ยนะเพราะที่เขาเยอะคนนี่นะ มองอะไรวะ เขามองดูอะไร อ๋อนกดีกว่าทุกคนเจอนกวะ นกตัวนี้เดี๋ยวนู่นแต่ว่าไอ้มิง เห็นนกนะเขาจ้องใหญ่ดู
เฮ้ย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 
โอ้ นู่นทุกคนเจอไหม
นกนกนก
นั่นนะ เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
มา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  มิงมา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  ทุกคน ช่วยหน่อยก่อน
นี่นะทุกคน จับที่ตรงนี้ได้ไหมทุกคน
ก่อนที่จะออกจาก
ที่ผมเคยโดนสมิงตัวนี้
ใจก็ออกไปขายเหมือนกันนะ
ทำร้ายผมรอบหนึ่งแล้วทุกคน ในเขาเนี้ย ดีมากที่ผมมาแล้วผมไม่โดนสมิงทำร้ายทุกคนได้มาเป็นมิตรกับสมิงด้วยซ้ำทุกคน
มันได้กลิ่นเหมือนเราอะ มานี่มานี่เฮ้ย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  เฮ้ย เห็นนะ
ไปไป
เพราะมันได้กลิ่นพวกนกหรือว่าไก่พวกต่างๆเนี่ย เห็นนะ
ตอนนี้ ก็ได้กลับมาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
เดี๋ยว
ทางออกจากป่านะ
ทุกคน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็ถึงหน้าปากทางแล้ว
ใช่ทุกคน นี่ทุกคน
หมิง เดี๋ยวเอง รอข้าอยู่ตรงนี้ นะโอ้คอยอย่าแพ้อ๋อ เคโกคอยอย่าแต่อู้นะอ๋อโน้แพ้อ๋อบุดอนนะปะไม่ต้องกินพวกนกพวกอะไรนะเดี๋ยว พรุ่งนี้จะให้น้องๆเขาเนี่ยเอาพวก กล้วยหรือว่าพวกอะไร หยกกล้วยหรือว่าอะไรกินก่อนแล้วก็ข้าวเนี่ยฝึกกินไว้ก่อน มีน้องอ้อมมีอ้อมมือตาชัว เคโกข้อพรุ่งนี้มือลื่นจะแต่กวนอ่ะหมอ ไปปรับไอ้หมอพีนั่นน่ะอยากเป็นคนดีไม่ใช่เหรอ แน่ดอกเก็บเป็นโยกีป่ะ ขาดูแล้ว ขาได้กลิ่นอะไรสักอย่างนะทุกคน
เหมือน นกหรือเปล่าไม่นกก็ไก่ป่า
เดี๋ยว พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ มือลื่นจะมาเรียกนะไปปรับไอ้สมิงเอ้ยไปปรับไอ้เนี้ยอาจารย์ฝั่งพม่าไปนะ โอเค ทุกคนผมจะให้กินในนี้ก่อนนะแต่ว่าผมจะมาให้ พี่ๆ FC หรือว่าเพื่อนป้านาอาเห็นนะ มาดูคุย มา ปล่อย
ทุกคนเหมือนมันจะหนีเข้าป่าไปแล้วทุกคน
มา
ทุกคนตอนนี้มันก็ได้หนีเข้าป่าเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
นั้น มานี่ก่อน
อะไรนะพี่ ก็ทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับทุกคน
ก็เอานะครับผมทุกคน
ก็สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับทุกคน